ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กกันนะคะ ในหน่วยของท้องฟ้าน่ารู้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 32 เลยค่ะลูก เห็นไหมคะ เห็นหรือยัง ท้องฟ้าบอกเวลานะคะลูก บอกเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะคะ ท้องฟ้าบอกช่วงเวลาได้ เช่น เวลากลางวัน เราก็จะพบกับดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราจะพบกับดวงอาทิตย์แล้วก็ก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ ส่วนเวลากลางคืน เราก็จะพบกับดวงจันทร์และก็ดวงดาวนะคะ และในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีสภาพอากาศที่แตกต่างกัน เราจึงควรปฏิบัติกิจกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับช่วงเวลา เช่น ตอนเช้าเราไปโรงเรียน เราอยู่ที่บ้าน เราทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ ส่วนตอนกลางคืน เป็นเวลาที่เราต้องนอนหลับพักผ่อนเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของเรานะคะ ทีนี้เขาให้เราทำเครื่องหมายถูกทับภาพสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าที่เราชอบมากที่สุดในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะสมมุติว่ากลางวันมันมีก้อนเมฆกับดวงอาทิตย์ ถ้าเด็กๆชอบดวงอาทิตย์เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกที่ดวงอาทิตย์ ถ้าเด็กๆชอบก้อนเมฆก็ทำเครื่องหมายถูกที่ก้อนเมฆ ส่วนเวลากลางคืนก็จะมี ดวงจันทร์กับดวงดาวใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบดวงจันทร์ก็ทำเครื่องหมายถูกดวงจันทร์ ถ้าชอบดวงดาวก็ทำเครื่องหมายถูกที่ดวงดาว อย่างเงี้ยไม่ยากเลยนะคะ ให้เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 33 เลยนะคะ ดวงอาทิตย์บอกเวลากลางวันนะคะ เรามาดูภาพข้างล่างก่อนนะคะ evening evening เวลาเย็น afternoon เวลาเที่ยง morning เวลาเช้านะคะ ทีนี้ให้เด็กๆฟังข้อความนะคะ และลากเส้นข้อความไปหาภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ คัดตามรอยประให้สมบูรณ์นะคะลูก ดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ท้องฟ้าค่อยๆสว่าง อากาศแจ่มใส ให้เด็กๆโยงเส้นไปเลย ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะต่อไป ดวงอาทิตย์ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้าส่องแสงจ้าอากาศร้อนมาทางนี้เลย และอันสุดท้าย ดวงอาทิตย์ตกยามเย็น ท้องฟ้าค่อยๆมืดสลัว อากาศเย็นสบายเด็กๆลากมาเลย แบบนี้นะคะ อย่าลืมคัดข้างล่างให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมพัฒนาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 31 ค่ะ เราจะมาเขียนคำตามรอยประแล้วก็มาฝึกอ่านกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ปิ้ง ปิ้ง ชิ้น ชิ้น จิ้ง จิ้ง ชิง ชิง ลิ้น ลิ้น ให้เด็กๆนะคะ ไปคัดตามรอยประคำว่าปิ้ง ชิ้น จิ้ง ชิง และก็ลิ้นนะคะ ให้ครบทุกตัวนะคะ เมื่อเด็กๆคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ข้างล่างเด็กๆเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 31 ค่ะลูก เขาให้เราเขียนจำนวน ที่มีค่าน้อยกว่าจำนวนด้านหลังอยู่1และระบายสีลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้มีจำนวนเท่ากับตัวเลขที่เขียนมาดูตัวอย่างก่อน เขากำหนดเลข2มาให้ ตัวเลขที่น้อยกว่าเลข2ก็คือเลข1เสร็จแล้วเขาก็ระบายสีไป1ช่องใช่ไหมคะ ต่อไปเขากำหนดเลข6มาให้ เลขที่น้อยกว่า6อยู่1ก็คือเลข5เราก็เขียนเลข5ลงไป ต่อไปเลขที่มีจำนวนน้อยกว่า1ก็คือ0ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเขากำหนดเลข8มาให้จำนวนที่น้อยกว่า8ก็คือ7เขากำหนดเลข5มาให้จำนวนที่น้อยกว่า5อยู่1ก็คือเลข4ต่อไปเขากำหนดเลข3มาให้จำนวนที่น้อยกว่าเลข3อยู่1ก็คือเลข2และสุดท้ายนะคะเขากำหนดเลข10มาให้จำนวนที่น้อยกว่า10อยู่1ก็คือเลข9ใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็ระบายสี นี่เลขอะไรนะ เลข5เราก็ระบายสีไป5ช่อง1 2 3 4 5 5ช่องแบบนี้ต่อไป0 0ไม่มีค่าเราก็ไม่ต้อง ระบายสีต่อไป เลขอะไรคะ เลข7แล้วก็ระบายสีไป7ช่อง1 2 3 4 5 6 7 7ช่องแบบนี้ต่อไปเลขอะไรคะ เลข4ระบายไป4ช่องเลย1 2 3 4ต่อไปเลข2ก็ระบาย2ช่อง1 2และสุดท้ายเลขอะไรคะ เลข9ก็ระบายไป9ช่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9ข้างล่างเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะ ให้เด็กๆไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ใบแรกในวันนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมกรรไกรเตรียมสี เตรียมกาวให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้นักเรียนตัดแบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แยกออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนใช้กรรไกรนะคะ ตัดเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่กำลังนอน ตัดรูปอะไรคะ หน้าต่างนะคะ แล้วก็ตัดรูปผ้าห่มนี้นะคะเราไปตัดกันก่อนนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทากาวเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ ตอนกลางคืนแล้วเนาะ มีพระจันทร์ละ เด็กคนนี้กำลังนอน อยู่บนเตียงนะคะ ติดให้เขานอนอยู่บนเตียงนี้เลย พอติดให้เขานอนอยู่บนเตียงแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เด็กคนนี้รู้สึกหนาว เราก็ต้องมีการทำไมคะ ห่มผ้าให้เขาด้วยใช่ไหมคะนักเรียน ให้นักเรียนพับตรงนี้ไม่ต้องพับนะคะ ติดกาวเลยลูก ติดกาว ทากาวตรงบริเวณตรงนี้นะคะลูก แล้วเอามาแปะเขาแบบนี้ เหมือนเขากำลังนอนห่มผ้าเลย ห่มผ้าเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราจะมาทำอะไรลูก หน้าต่างใช่ไหมคะ เราแยกชิ้นหน้าต่างให้เขาเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียน ติดหน้าต่างให้เขาตรงนี้นิดนึง แปะตรงนี้นะลูก ตรงนี้ริมๆตรงข้าง แล้วมาติดตรงนี้ ตรง รอยของเขา ตรงนี้นะคะ แน่เห็นไหม ถ้าเปิดหน้าต่างก็จะเจออะไรคะ เจอดวงจันทร์นะคะ มีห่มผ้าด้วย เด็กคนนี้กำลังห่มผ้า แล้วก็เราปิดหน้าต่างดีกว่าเนาะ กลัวเด็กหนาว กลัวเขาหนาว แต่อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ นักเรียนต้องระบายสีด้วยนะคะ ถ้าทำระบายสีสวยๆ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ สวยไหมคะนักเรียน นี่ระบายสีเสร็จเรียบร้อย ติดหน้าต่างห่มผ้าให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ อีกใบงานนะคะ ต่อกันในใบงานที่2นะคะนักเรียนในใบงานใบที่2ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยอันนี้ง่ายๆเลยนะคะให้นักเรียนใช้กรรไกรตัดตรงตามรอยนี่ ที่เขามีรูปกรรไกรตัดก่อน ตัดแยกกันแล้วเนาะ พอตัดแยกกันเรียบร้อยนักเรียนระบายสีเลยด้านบนจะเป็นรูปในช่วงเวลากลางอะไรลูกกลางวันเห็นไหมมีพระอาทิตย์ส่องแสงด้วยด้านล่างจะเป็นรูปในเวลากลางคืนนะคะให้นักเรียนระบายสีถ้ากลางคืนมันก็จะมืดๆหน่อยนะลูกเนาะถ้ากลางวันก็จะมีต้นไม้มีภูเขามีก้อนเมฆระบายสีนะคะให้สวยงามเสร็จแล้วให้นักเรียนมาตัดนะคะ รูปตามช่องนี้เลย มีกี่รูปคะนักเรียนมี4รูปนะคะ รูปแรกเป็นเด็ก เดินไปซื้อไอติมรูปที่2เด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะเปลี่ยนอะไรลูกเปลี่ยนชุดนอนเนาะใส่ชุดนอนละ ต่อไปเด็กคนนี้กำลังเล่นว่าวนะลูกนะ รูปสุดท้ายเด็กคนนี้กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง เราตัดรูปมา4ช่องเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันค่ะ ในเมื่อเราตัดแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะให้นักเรียนแยกกิจกรรมนะคะกิจกรรมที่ทำในเวลากลางวันกับกิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืนนะคะเอาดูรูปแรกเราเดินไปกินไอติมเดินซื้อไอติมเนี่ยเราต้องทำกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ กลางวันนะคะก็ติดเลย ต่อไป ถ้าเรารูปต่อไปรูปนี้ฉันกำลังจะเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วนะ จะเข้านอนแล้วต้องทำในเวลาอะไรลูกกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ กลางคืนก็ติดเลย รูปนี้ล่ะคะเด็กคนนี้กำลัง ฉันกำลังจะไปเล่นว่าวนะ ที่สนามนักเรียนต้องไปเล่นกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ กลางวันทากาวเลยนะคะติดเลย ต่อไป ฉันกำลังนอนหลับแล้วนะกำลังจะเข้านอนหลับปุ๋ยละกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ กลางคืน ไม่ยากเลยค่ะใบงานนี้สนุกมากนะคะให้นักเรียน ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวมาพบกับครูปอนะคะวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ